สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ มาค่ะยายสนจะพามาชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่ฟินแลนด์ตอนนี้นะคะ โอ้โห ร้อนมากค่ะ ภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นทุ่งหญ้าค่ะ เสียงแมลงค่ะ เสียงแมลง อันนี้จะเป็นทุ่งหญ้าค่ะ เขาเก็บหญ้าเอาไว้แล้วนะคะ เขาเก็บเกี่ยวไว้แล้ว เขาก็ห่อก็พันไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เก็บไว้ให้วัวค่ะ ค่ะ ขาวไปเต็มทุ่งเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ สวยงามมากค่ะยายสนเก็บภาพมาฝากนะคะ ว่าบรรยากาศบ้านเมืองของเขาอยู่กันยังไงค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้เขาก็เก็บไว้ขายนะคะ ได้เยอะมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ที่ก้อนอยู่นี่โอ้โหหนักน้ำหนักหลายกิโลนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ สวยงามมากค่ะ อยู่ที่นี่ที่ฟินแลนด์เนาะค่ะเขาจะทำนาข้าวกับนาหญ้ากันค่ะ เขาก็จะมีปลูกมันปลูกหอมปลูกกระเทียมเหมือนกันละค่ะ แต่ก็จะเป็นต่างสถานที่นะคะ เป็นแต่สถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนจะเป็นสวนสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็เลิกปลูกแล้วค่ะ เขาก็เลยมาปลูกหญ้าค่ะ ค่ะ มาชมบรรยากาศร้อนๆกับยายสนค่ะ ฟินแลนด์ก็ร้อนเหมือนกันค่ะ หน้าหนาวก็โอ้โหหนาวสุดๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ แต่หน้าร้อนก็ร้อนสุดๆ เพราะว่าตะวันเขาจะอยู่โอ้โหตะวันอยู่ข้างล่างมากเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆหัวยายสนนี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋า ต้นธูปแบบบ้านเราก็มีค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมต้นธูป อันนี้คือเขาทำสำเร็จแล้วค่ะ เขาก็จะตั้งไว้จนกว่า ที่ว่ามีเขาสั่งมาเนาะค่ะเนาะเขาก็เอาไปขายค่ะ พวกคอกวัวฟาร์มวัวเนาะค่ะ เขาก็จะมายกเอาตอนที่มีออเดอร์มาเนาะค่ะ เขาปลูกหญ้าขายค่ะ อันนี้ปลูกหญ้าขายค่ะ ถึงเขาไม่มีฟาร์มวัวแต่เขาก็ปลูกค่ะเขาปลูก เพื่อขายให้คนที่มีฟาร์มวัวเนาะค่ะเนาะ บางทีฟาร์มวัว ที่เขาเป็นวัวนมนะคะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนจะอธิบายให้ฟังมีฟาร์มวัวนมเขาจะเอาวัวแม่ที่ว่าคลอดลูกเสร็จแล้วจะมีนมแล้วเขาเอาไป รีดนมเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแล้วทีนี้อย่างวัวเล็กหรือว่าวัวตัวผู้อะไรเขาก็จะเอาไปจ้างคนอื่นเลี้ยงค่ะ นั่นแหละค่ะเขาก็ซื้อหญ้าพวกนี้แหละค่ะไปเลี้ยง
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบคุณทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะรักทุกคนรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย